สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เมื่อสมัยช่วงม.ปลายของกิ๊ก เวลาที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมกีฬาสี แน่นอนอยู่แล้วว่า มันต้องมีกิจกรรมที่ช่วยงานหรือซ้อมกีฬากันจนถึงเย็น บางทีก็ยันมืด และหน้าที่หลักๆของพี่ม.6 ก็คือต้องคุมน้องๆ ที่จะขึ้นสแตนเชียร์ กิ๊กและเพื่อนอีก2คนที่ชื่อว่าเมและคิม ที่ต้องคอยทำตามที่หัวหน้าห้องสั่ง ต้องบอกก่อนว่าทั้ง3คนถ้าได้มารวมตัวกัน มันจะเหมือนกลายเป็นแก๊งขี้เกียจ พอได้รับมอบหมายให้ออกไปซื้อของ มันก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่ไม่ต้องการเก็บกวาดขยะที่สแตนเชียร์ ไม่ต้องคุมน้องๆ ทั้ง3จึงเลือกเวลาออกไปซื้อของตอนประมาณ4 โมงเย็น และซื้อของกันนานมากจนลืมดูเวลา เพราะตอนขากลับ ทั้ง3ก็แวะร้านทุกร้านที่อยู่ระหว่างทาง มองดูเวลาอีกทีก็พบว่าเกือบจะ1 ทุ่มแล้ว ทั้ง3คนวิ่งแบบไม่คิดชีวิตกลับไปที่โรงเรียน พอกลับไปถึงโรงเรียนก็เจอพวกเพื่อนๆที่รอของอยู่ หน้าตาแต่ละคนไม่สบอารมณ์อย่างมาก แล้วก็เจอคุณครูที่ปรึกษายืนอยู่ และครูก็ต่อว่าทำไมไปกันนานมากๆ พวกเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนก็ว่าทั้ง3คน ทั้ง3ก็ไม่ได้เถียงอะไรสักคำเพราะรู้ว่าตัวเองทำผิด และบทลงโทษในการทำผิดในวันนั้นก็คือ ให้ทั้ง3คนอยู่ทำสแตนไปจนถึง4 ทุ่ม โดยจะมีป้าพาโลงเป็นคนคอยดูแล แต่กิ๊กก็คิดในใจอยู่แล้วว่า ยังดีที่เป็นป้าพาโลงเพราะเธอสนิทกับป้าคนนี้ และจะได้อู้ไม่ทำงานต่อรอแค่เพียงเวลากลับบ้านเท่านั้น และแล้วเพื่อนๆที่เหลือก็กลับบ้านกัน บรรยากาศที่ไม่มีเพื่อนหลายคนอยู่นั้นมันวังเวงมาก และอยู่กันแค่เพียง3คน มันก็ไม่ได้หมายความว่า ความน่ากลัวจะลดน้อยลงเลย ขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่นั้น จู่ๆคิมก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเราทำงานกันอยู่ แล้วมีผีออกมา มึงจะชวนคุยหรือวิ่งหนีวะ เมย์ก็พูดสวนไปว่า พูดโง่ๆกูจะให้มันมาช่วยกูทำงานเลย พูดเสร็จทั้งสองก็หัวเราะออกมา แต่ในใจกิ๊กก็คิดว่า มึงจะพูดกันทำไมวะ ยิ่งตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วย แถมยังมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวเกี่ยวกับโรงเรียนที่ใครๆก็พูดต่อๆกันมา กิ๊กก็เก็บความกลัวเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป คิดแค่ว่า เราต้องรีบทำงานให้เสร็จ ตอนที่ทำงานอยู่บนสแตน เมื่อมองลงไปข้างล่างก็จะเป็นสนามบอล แต่ด้วยความมืด สายตาของกิ๊กก็แทบจะไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่น้อย มองไปทางขวาก็จะเป็นโรงเก็บของเก่าในโรงเรียน ที่เคยมีประวัติเด็กเล่นซ่อนแอบกัน และหากันไม่เจอ มองไปทางซ้ายก็จะเป็นทางเดินออกนอกโรงเรียน เมื่อทำงานกันไปสักพัก ทั้งสามก็ได้ยินเสียงคนตะโกนมาว่า เฮ้ยทำอะไรกัน ครั้งแรกที่ได้ยินก็ไม่ได้อะไร เพียงแค่มองหน้ากันเท่านั้น จู่ๆก็มีเสียงแบบเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับดังกว่าเดิม เฮ้ย เมย์ก็ทนไม่ไหวเลยตะโกนขานกลับไปว่า อะไรนักหนาวะ ตะโกนอยู่นั่นแหละ จะมาช่วยกันดีๆเปล่า ตอนนั้นกิ๊กก็ตกใจ และหันมามองหน้าเมย์อย่างเร็ว พร้อมกับตีแขนเมย์และพูดว่า จะขานกลับไปทำไม รู้เหรอว่าใครพูด และเมย์ก็สวนไปว่า ก็เผื่อเป็นเพื่อนเราไง จะได้ให้มาช่วยกัน พอพูดจบไม่ทันไร ทั้งสามก็ได้กลิ่นที่เหม็นเน่า ตลบอบอวนอยู่แถวนั้น และมันเป็นกลิ่นที่ชัดมากๆ ตอนนั้นทั้งสามคนก็ไม่มีกระจิตกระใจนั่งทำงานต่อเลย สักพักกลิ่นมันก็เริ่มจางลงไป ทั้งสามก็เริ่มมีสติกลับมา และจะรีบทำงานต่อให้เสร็จ แต่ไม่ทันไรก็มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ที่ดังมาจากรอบๆพวกเธอ เมย์และคิมก็ตั้งตัวไม่ทัน สติหลุดอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองคนพนมมือยกมือไหว้ และสวดมนต์ออกมา แต่กิ๊กที่ยังมีสติหลงเหลือ เลยอาสาบอกไปว่า เอางี้ เดี๋ยวจะไปหาต้นตอของเสียงเอง อาจเป็นเพื่อนเราก็ได้ ตอนที่เดินหาต้นตอของเสียงนั้น กิ๊กเริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยหันไปมองที่สแตน แต่ก็ไม่พบกับเพื่อนทั้งสองคนแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ เพื่อนของเธอยังเขียนกระดาษและทิ้งไว้ว่า ไปก่อนนะ อยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆ ตอนนั้นในมือของกิ๊กแทบจะกำกระดาษและปาทิ้งด้วยความโกรธ ที่จู่ๆก็ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวในโรงเรียนแบบนี้ ขณะที่กำลังจะเคว้งออกไปนั้น เธอก็ได้ยินเสียงแบบเดิมอีกครั้งและตะโกนมาว่า เฮ้ย ได้ยินแบบนั้นไม่ทันไร ด้วยความที่กิ๊กหงุดหงิด และโกรธเพื่อนอยู่ เธอจึงตะโกนขานกลับไปว่า มึงจะอะไรนักหนาวะ ตะโกนอยู่นั่นแหละ แน่จริงก็ออกมาเลย พอพูดจบ กิ่งไม้ใหญ่ก็ตกลงมาโดนหัวของเธอ ตอนนั้นกิ๊กไม่รู้ตัวเลยว่าหัวของเธอแตกไหม แต่ที่แน่ๆ พอกิ่งไม้ตกลงมา เธอก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ขณะที่วิ่งหนีอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังมาแต่ไกล เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงที่น่าจะมีอายุหน่อย พอกิ๊กวิ่งหนีออกมา แล้วก็มาเจอกับป้าพาโลง และเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เธอเจอ แต่แปลก ป้าพาโลงกลับหัวเราะออกมา และบอกไปว่า นี่หนูยังเจออีกเหรอ ป้าคิดว่าอีส้มมันไปแล้วนะ กิ๊กก็งงว่าส้มคือใคร โดยป้าก็เล่าให้ฟังว่า ส้มคือพนักงานร้านข้าวที่เป็นต่างด้าว เคยทำงานที่นี่ แต่วันหนึ่งเกิดไปตกหลุมรักกับรปภ.เก่า แต่รักไม่สมหวังจึงไปผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ ตรงที่พวกหนูทำงานนั่นแหละ เมื่อกิ๊กได้ยินจากปากป้าพาลงแบบนั้น ก็ขนหัวลุกทันที และขอให้ป้าพาลงไปส่งที่บ้าน วันต่อมากิ๊กก็ยังโกรธคิมกับเมย์อยู่ แต่ถึงอย่างไรทั้ง3คนก็ยังต้องทำงานต่อด้วยกันอยู่ดี และก็ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ